ความรู้สึกแบบ
พอเลิกไม่เอาแล้วกินเบียร์ดีกว่า
ความรู้สึกเหมือนแบบ ตอชัดๆ
<laughs>
หลอกสายอ่ะ
ซ้ายขวาไม่เกี่ยว
สายอ่ะ
โอ้โหยาวตั้งแต่ โอ้โห โอ้ ตายโห้งนะอันนี้
โอ้โห
ครับ
วิดีโอตัดอะ
วิดีโอมัน มีตังค์ซื้อเหล้า มีตังค์ซื้อทุกอย่างหลวงพ่อลงพ่อรวย 3-4 พันแต่ไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์ ไอ้ช็อตเอาขึ้นนี่หายไปเลย แล้วผมนี่พูดไปน้ำลายหมดเลยแบบโอ้โหกะเอาตัวนี้ดังเลยแล้วพูดไปเยอะอะแล้วคืนนี้เราไม่ตกแล้วครับมัน
มัน
ไม่ไหวแล้วถ้าตกอีกแม่งกลายเป็นพวกประมงนะ ช็อตเด็ดคนดังครับ ไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เจอสายย่อเข้าไป เฮ้ยกูลืมดันเบรกเข้าไปใหม่เอ้ยดันหน่วงเข้าไปใหม่กูลืมปิดเอาไว้เอ้ยกูลืมตั้งเบรกกันเมื่อกี้นี้ น้ำมันไหล ไอ้เบรกมันออก กิ่งมันอ่อน ก็เลยตั้งเป็นแบบเหมือนเราตกหน้าดินนะ อยู่ไหมอยู่ ให้ดีให้ดี นิ่งเลยอ่ะ เช็คเลย เหมือนยังอยู่อะ เหมือนปลาดุกใช่ไหม เอ้ยทำไมมันวิ่งวะอ๋อยังว่าสายมันอ่อนเบรกมันอ่อนเปล่าไม่ใช่อะ หลุดผักมันเลย
ร้อยครับ
แล้วเทพเอ้ย
เรียบร้อยครับไปไม่หยุดเลยครับ อุ้ยอุ้ย
ไม่มีจังหวะวัดเลยดีกว่า
โอ้โห ไปไม่หยุดอุ้ยใหญ่เหรอใหญ่เหรอเถียงอะ
ไปนู่น
เถียงอะโอ้สายแทบหมดสปูนอะ
โอ้โหก็รอกล้องครับพี่
อุ้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ
เอานี่เลยดีกว่า
มาแล้วครับ ปลาดูปลา
ตัวนี้มีสี่ขึ้น หัวไม่ขึ้นน้ำเลยครับเทพดูดิ
โอ้ ใหญ่อะตัวเนี้ย
เจอเบ็ดใหม่กูด้วย
อุ้ยมีห้า
ใส่ไม่ได้ ต้องรีบเอาโอ้โห
ใส่จั่ว
โหชิบหายแล้ว เป็นนรก กำลังจะขยับเบ็ดเหี้ยกระชากตกใจเลย
เออ มันหลุดตรงนี้ไม่เอา มาแล้วครับ ดูคันครับ ไม่ต้องถามนะครับว่าคันอะไร
แต่ไม่รู้แต่กูจะตายอยู่แล้ว
<laughs> เอ้ย หักแน่อาจารย์
หักไม่หักหักขึ้นไป
<laughs> หักซื้อกันไว้ เอ้ย
อุ้ย
เฮ้ย โอ้โห เดี๋ยว
ขึ้นมาจนได้ครับ ดู ไอ้จอมทำร้ายคนแก่ โอ้โหมานั่งหลบลมเล่นๆมานั่งหลบแบบไม่รู้จะไปไหนมันร้อน พวกกระดีไอ้สวายก็ขึ้นกันจุ่มจำมันจะมีไอ้โดหรือว่าลูกปลาเยอะขนาดนี้ เฮ้ยเอาอีกเหรอพอเดี๋ยวก่อนคุยก่อนใจเย็น คือแม่งผมแทบจะโทรไปเรียก ambulance มารอผมเลยดีกว่า เกือบตาย โอ้โห นี่ก็ในรอบอาทิตย์นะอย่างสู้ช่างเต้ไม่ได้ทั้งที่มัน8.7 โล ไอ้ตัวนั้น8.7 โล ตัวนี้ได้สัก 5 กว่า
ยิงแล้วตก
เอาผมจะถามทำไมอะไรจริงตกถามเพื่อจะทำร้ายกูใช่ไหมแม่ถามยิงหรือตก โอเคครับแม่งเกือบตายครับ เอา โอ้โห อุ้ย
ทำไมมันวิ่งอะไรขนาดนี้
อยู่ไหม
เอ้า
เล่นนะเล่นเยอะ ตามเลยกล้องตามไปเลยครับ อุ้ย เฮ้ยอย่าอย่างนั้นอย่าอย่างนั้น เทพอย่าทำอย่างนั้น
โอ้ หลุดอะ
เรามันเล่นเยอะอะ โหจะวิ่งไปไหนไม่รู้ไม่แน่นะ
หลุดแล้ว
โอ้โห
โอ้โหโคตรใจ
โอ้
เล่นเยอะจัด
ช็อตนี้ถ้าขึ้นมานะ
เล่นเยอะเกิน
เล่นเยอะเกินตอนนี้ถ้าขึ้นมาก็ เอาไปเลย150ให้เลยค่าท่าสวย แม่งได้แต่ท่าอย่างเดียวเฮ้ยมาแล้วเว้ย ตีเข้าไป
โอ้โหไปไม่หยุดเลย
มันมาทางไหนวะ มันหลุดเบ็ดกูมาได้ไงวะ โอ้ยกัน
เล่นเยอะไปหน่อย
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วครับคุณเป็นคนดังอย่างว่าต้องมี acting ผมเอาตัวอย่างแล้วมันไม่สนแล้วผมตะกะตอนนี้ ไหนดูตัวเบ็ดเด้ อ๋อร้านนั้นนี่หว่าไม่ได้เรื่องไอ้ตัวนี้
ลอกซ้าย ลอกซ้ายอ่ะ ซ้ายอ่ะ เถียง โอ้โห อุ้ยอุ้ย อุ้ย
โอ้ยลอก
ซ้าย มาครับซ้าย เป็นซ้ายแล้ววันเนี้ย เถียงจะหายเลย ไป
หลุด
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห
ตัวเลยไง
เออ โหพอจะกินก็กินโหดจัดเลย อุ้ยอุ้ย
เห็นกล้องยังอ่ะ
ยัง
ซ้ายอ่ะ
ซ้ายอ่ะอุ้ย
รอก็คอกแคกคอก
คันก็คอกแคก
โหลอกบิดปิดไม่อยู่อีก
ลงวะ
ลงเดี๋ยวไอ้โทรศัพท์มึงดับอีก ไปจับไว้ดีๆ คนละตัวกลับบ้าน แต่ตัวนี้ใหญ่กว่ากูเอาตัวนี้นะ <laughs> ปลากู เดี๋ยวปลดสายให้ใจเย็น โอ้ยเอาไปเลยสัตว์ <laughs> เล็กกว่ากูกูไม่สน โอ้โหเถียงซะเฮ้ยแต่ก็เล็กกว่านิดเดียวนะเนี่ย ผมได้นะครับผมได้นะครับไม่ใช่คุณว่าวนะครับคุณอย่ามายึกยักกับผมนะครับ คุณว่าวนะครับคุณว่าวนะครับ
ขามือ
โอ้โห
โอ้
เรียกว่าดูซะตกใจเลยดีกว่า
ดูจุ๊บเลย
ก็อยู่เฉยๆแม่งเรานั่งอยู่ขึ้นมากัดปลาโป๊ะเขาให้ก็เข้าไปหย่อนแม่งเลยตายครับท่าน เนี่ยเป็นคนที่ท้อง
ดินเนี่ยก็ตัวใหญ่
เฮ้ยแต่เหมือนนะแต่นี่ก็3จะ4เนี่ย เดี๋ยวแม่งไม่เอามาดูจริงดิเดี๋ยวแม่งหาว่าเราโกหกอีก จะหาว่าเอ้ยไปบอก3บอก4ไม่ธรรมดา
ผมว่าวอ่ะ
ใจจะขาด
ผมว่าวอ่ะ
โอ้โหก็กาดไปหยอดเล่นๆเนี่ยทำเป็นทำมือมาจะเอาคันเบ็ดไปตีบอกใหญ่สัตว์อย่าเสือกกูจะเอาไปหยอดปลา คันเบ็ดมันนั่นแหละ ไปคนละตัวโชคดีไป เนี่ยผมไม่เอาไปเยอะเอาตัวเดียวพอเพราะตู้เย็นแม่งเสีย เรียบร้อยครับ กูจับอยู่เนี่ย เฮ้ยเป็นน้ำเป็นวงเลยเทพ นะฮะ
อยู่ก็
กระดูกอะไรน้ำเป็นวงเลยเนาะ นอกแม่งก็ไม่สมประกอบเนาะเหี้ย นอกตัว7-8 พัน เทพเร็ว ตัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ย ผักซื้อกันใหม่ครับ เทพใหญ่หลุดนะคนละสองนะหลุดกูยึดปาล์มเลยนะ โอ้โหใหญ่กว่าครับตัวนี้แน่นอน ผมคิดว่าผมใหญ่กว่า โอ้ไม่มีถุงใส่แล้วตายแล้วไม่มีถุงแล้ว ไม่มีถุงอะไรใส่แล้ว เทพปลาเฮียนะหลุดโดนนะ ดูหน้าครับ ดูหน้าดูตามครับโอ้โหเทพ เทพลากขึ้นมาโอ้โหใจเสียเลย
ดูดิดูดิ
โอ้โห แปดอะ เทพ แปดอะ เห็นไหมพี่หย่อนตรงไหนเป็น ตรงนั้นเลยไหมก็กูรู้ว่าปลาอยู่ตรงไหนฮะ มีแปดจริงครับมีแปด ตู้เย็นไม่มีทำไงวะสัตว์เอ้ย เต้ก็เต้เลยวันเนี้ย
สลิปไหลลงไปนู่น
โอ้โห โอ้ ตายโห้งนะนี่ ยกยังยกไม่สุดกล้องอ่ะล้นกล้องอ่ะคิดดูไม่พ้นหางเลยยกอ่ะ โอ้โหคอเสียแล้วมึงเอ้ยเอาเนี่ยเที่ยจะกลับบ้านไงวะเนี่ย
นู่นนี่
โอ้โหกลับบ้านไงวะเนี่ย โอ้โหยาวตั้งแต่พุงลากพื้นเลยอ่ะ
โอ้
โอ้โหนนอีกสองนะรถมีอีกตัวตายห้องนะ เยอะ ผักไข่แช่ได้ว่าตัวนี้กูต้องกินให้ได้เลยแม่งเหนียวดีนั่นแหละนี่ถ้าจิ้มจุ่มต้องรุ่นนี้นะ
ใช่
จุ่มแม่งต้องรุ่นนี้เลย ถ้าไม่ใช่รุ่นนี้แม่งจุ่มก็ไม่อร่อยหรอก อยากจะถ่ายไว้สักชั่วโมงไม่อยากให้ปลดกล้อง <laughs> แต่คนถือหน้าเขียวแล้ว
ความรู้สึกแบบไหนเลย
พอเลิกไม่เอาแล้วกินเบียร์ดีกว่า
ความรู้สึกเหมือนแบบ ต่อชัดๆ
<laughs> โอ้บอกแล้วอย่าให้สองคนนี้เขาร่วมมือกัน เรียบร้อยวันนี้
ครึ่งเมตรอะ
<laughs> ไม่เหมือนะครับ <laughs> เอาเสมอตัวแต่แพ้น้ำหนักอ่ะโอเคเหมือตัว ดีนะกูไม่ไปวัดถ้ากูไม่วัดอารมณ์แดกเลยข้าวกูได้กินเยอะ แค่ตัวนั้นกูก็จะตายแล้วไอ้5 โลนะ
ขนาดซื้อใหม่
ขันหักซื้อใหม่ไม่กลัวโถมาหักเพราะปลานะมันจะหักเพราะความโง่ <laughs> หักความโง่โดนตบกระบาล หักเพราะปลาปล่อยแม่ง ตีไซโค้งครับ โอ้โห แม่งทำได้ไงวะ โอ้สุดๆอะ แล้วสวยด้วยอะ อันนี้อย่าปล่อยนะเตรียมอย่า ต้องยกเอาเลยอันเนี้ย โอ้สวยมากอันนี้ อย่างกับดีโก้มาโดน่าเตะลูกปั่น side kick เข้าโกเลยดีกว่า อยากจะไม่อยากปลดกล้องเลยรู้ว่าเดี๋ยวไม่ต้องกินแน่ แต่ยืนถือไม่ไหวน้ำลายแห้งไปหมดแล้ว
แตะลิ้นหน่อย วัดที่ทาง
<laughs> โอ้ใช้โค้งเลยสวยมาก โอ้โหเป็นไปได้เฮ้ย โอ้โห ปลาดิ้นมันโดดกัดเลยอะ อยู่ไหมอยู่ไหมยังอยู่ไหมยังอยู่ครับตั้งกล้องไว้แล้วทัเทพ เฮ้ยเอาแล้วไม่มีว่าวครับงานนี้ ว่าวมาแล้วทั้งวันโอ้หนีหนีหนีโอ้ถอยใจ โอ้ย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 ดูปลาครับลองดูทัดเทพแล้วเห็นกันจนเบื่อแล้ว โอ้โหติดเกาะครับ โอ้เอียงซ้ายมาเลยครับเอาดูคนวัดบ้าง
พอหลุดผักปุ๊บมัน ขวาวเลยเนาะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห โอ้โหไม่เล็กครับไม่เล็กครับ โอ้ยเรียบร้อยเทพ อันนี้กล้องผมครับ ขาย500ด้วย
ไม่มีดับ
โอ้โหไม่มีดับด้วยครับ เนี่ยก็ยืนถืออยู่พอดีเนาะกล้อง
มาแล้ว โอ้
โอ้ตายแล้ว
ไปไหน
ตายแล้วโอ้ยต้องหาอีกตัวงั้นให้แม่กลับครับ <laughs> งั้นแบ่งไม่ลงตัวครับ ปลดเลยครับ อย่าไปทำยึกยักครับ เหนื่อยเหนื่อยเป็นไงล่ะเห็นไหมเวลากูวัดเลยเป็นไง แม่งฝั่งนู้นนะ ก็กูเห็นมันขึ้นอยู่เนาะ แล้วตีลงเป๊ะพอดีเลยอ่ะ แล้วเหมือนกับแบบกูรออยู่แล้วแม่งกูรอดิ้นพอดีผักมันลอยมาเกี่ยวปลาดิ้นแม่งคว้าเลยโอ้โหยังโหดอ่ะ
พอมันหลุดผักปุ๊บปุ๊บไปเลย
คือแม่งจ้องอยู่แล้วจ้องอยู่แล้ว หมายมันหมายหัวหาเหลี่ยมมันหาเหลี่ยมอยู่ไง พอปลาดุกแม่งกลับหัวบุดลงน้ำแม่งคว้าเลยเต็มหัวเดี๋ยวอย่างนี้ โอ้ใหญ่กว่าเดิมนะใหญ่กว่าเดิมนะ
ไม่ว่า
ไม่ว่าว <laughs> ไม่เกี่ยวกับว่าวหรือไม่ว่าวครับแต่คลิปว่าวของคุณอยู่กับมือผมแล้วผมจะไปทำอะไรเป็นเรื่องของผมแล้ว มือหนึ่ง โปรทัศเทพ
บินไม่หลุดหรอกลูก ส่งเกมตลอดเลย
ไอ้ที่กลืนเนี่ยมันรอกล้องมันไม่ได้รู้หรอกว่ากล้องก็จับอยู่แล้ว
ไปไหนก็ไม่รู้อะ
ปลดอีกชั่วโมงหนึ่ง ไม่ได้ตกแล้ว วันนี้ไปหาที่กินเบียร์ดีกว่า ไปได้กกลิ้นเลย โอเคครับไม่ต้องดูเยอะเดี๋ยวหาผมจัดฉาก โอ้โหแล้วแม่งไม่ใช่เล็กเลยอะทัศเทพเอ้ย ไม่แน่อาจจะอยู่นะเนี่ย เรียบร้อยเทพหมดแล้วถ่ายแล้ว โอ้โหกลับบ้านไม่ไหวแล้วพอแล้วมั้ง ย่อครับ ย่อฟรีแล้วย่อฟรีแล้ว ว่าเก็บเบ็ดดีกว่า ไม่ไหวอะกินเงี้ย เพิ่มเผื่อมันมุดเข้าไปข้างใน เอาใหม่เอาใหม่ เอายังมีย่อยังมีย่อโอ้โหอยู่ศึกอยู่อีก โอ้โหน้ำโอ้โหเทพ คู่มันแน่เลยว่ะ โอ้โหชิบหายรอบพัง
เรื่องรูด
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยโอ้โหเฟืองระเบิดโอ้โหตายโห้งแล้วทำไงล่ะทำไงล่ะ
ไม่รู้
ไม่ ก็บอกจะซื้อเบียร์มากิน
ตัวไม่ใหญ่
อ๋อ ไม่เอานะตัวนี้พอนะเทพนะ ผมกราบคุณละ พอตัวนี้ไม่เอาแล้ว โอ้โหก็ไม่เล็กแล้ว <laughs> ดีนะดีสัตว์ไม่เมา <laughs> ถ้าเมาแล้วมึงเอ้ยเล้าลานเลยงานนี้ โอ้ชนะตัวครับ หุยนี่ก็ไม่เล็กกันเนี่ย ถามกว่า โอ้โหเกินครับ <laughs> เกินเลยครับ โอ้โหจบแล้วจบแล้ว
จบแล้วจบแล้ว
จบแล้วพอไม่เอาแล้วเลิก ถ้าตกอีกก็ไม่ใช่แล้วไม่ใช่คนตกปลาแล้วประมงแล้วพอเลิกไม่เอาครับเลิก
กินเบียร์ดีกว่า
กินเบียร์ดีกว่าเลิกครับไม่เอาแล้ว โอ้โห เป็นไปได้ ไง <laughs> หอบแดง
โอ้
อ้าวไงเหยื่อบอกว่ายาพอแล้ว ยังจะจิบเหยื่อไปตีก็รู้ว่ามันต้องกิน
เหยื่อผักมันกระชากหลุดมา
ไม่ได้เจอกัน2-3 อาทิตย์มาเจออีกทีวอดโอ้ย เมื่อกี้ยังไอแหกแหกสำลักเบียร์แดกเข้าไปอีก คืนนี้เราไม่ตกแล้วครับมัน ไม่ไหวแล้วถ้าตกอีกแม่งกลายเป็นพวกประมงนะ เก็บเบ็ดหนีไม่เอาไม่ตกแล้วกินเบียร์ดีกว่า โอ้โหแต่ละดอกวันนี้
พี่ทำไมว่าวะเนี่ย
โอ้โหทำไมว้าวพูดถึงว่าวพูดทำไมครับ
เล่นเยอะเกิน
เล่นเยอะเกิน เต้คิดถึงเต้เลยตัวนี้
เดี๋ยวแม่งกัด
คิดถึงเต้เลยตัวนี้โอ้โห คือหายากอะสมัยนี้ในสมัยที่แบบ
ไม่เคยเจอเลย
ปลา
เจอแต่สมัยก่อน
ปลาที่เราตกกันแทบวอดวายอยู่แล้วแทบจะไม่หาตัวไม่ได้เลยไม่รู้มันหลุดมาไงตัวนี้ นั่งกินเบียร์กันอยู่มาเฉยเดี๋ยว ลงให้ดูครับ ว่าหนึ่งวันเนี่ยตก ปลา 4-5 ตัวเนี่ย ช็อตมันเป็นยังไงมันมีความระทึกเร้าใจยังไงเดี๋ยว เราไปตามดูกันแต่จะลงอันนี้ไว้ คร่าวๆก่อนเรียกเขาเรียกอะไรนะ เรียกโปรโมท เรียกคนดูก่อน <laughs> โอ้โหผมสองคนกับ มือหนึ่งแห่ง8 ไร่ เก็บเบ็ดหนีอะครับมองตรงเลิกไม่เอาเก็บเบ็ดหมดเลยปลาก็ยังขึ้นอยู่ไม่เอาแล้วพอเพราะแม่งยังไม่รู้จะเอากลับบ้านยังไงแล้วตาย
หมายนี้เคยมีครับ
อ๋อใช่
มี10 นาที
<laughs> เมื่อกี้เจ้าของบ้านบอกโอ้ยไม่ต้องมาตกหรอกไม่มีขึ้นสักตัว
โอ้ ครั้ง
<laughs> ไม่มีปลาชะโดไม่มี
ครั้งนู้นก็ ครั้งนู้นก็เอากลับเกือบไม่ได้เนาะ
หัว แต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ อันนี้มันก็ได้เยอะแต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้วันนั้นมากับพี่สนุกตั้ง8 ตัวตรงเนี้ย ตกกันจนปลาเน่าเลยเป็นมันตอมกองหึงไง โอ้โหตัวนี้เดี๋ยวขอภาพนิ่งครับ <laughs> ไม่ต้องครับไม่ต้องมอง ประมงนี่ว่า พวกตะกาปลาโอ้โห โอ้โห ไม่เคยได้ปลาไงเราอะ โอ้ตายแล้วไม่น่าเชื่อ โอ้ โอ้ยกระดิดหน้ากูอยู่แล้ว โอ้ยโอ้โหหนาม กกหูกูไปแล้วมั้ง หนามเกี่ยวหูกูปลาไหลได้ฮะ เทพอย่าเพิ่งขึ้นไปนะมองคนก่อนว่ามีคนไหม ขึ้นไปตัวนี้หมายแตกแน่นอน โอ้โหไม่บอกเลยมีไม้ขวางอ่ะ คนธรรมดาเขาไม่บ้ากันหรอกนี่นะ โอ้โหถ้าเทพวางไปได้ไงวะ ขี้หมาทั้งนั้นไอ้สัตว์เอ้ย
เดี๋ยว